สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะ พี่พลอยวันนี้ใส่เสื้อน้องหลานะคะ สวยงามเนาะนะคะลำละครวอนแฟนนะคะ วันนี้พี่พลอยอยู่อีกมื้อหนึ่งเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นพี่พลอยจะไปเฮ็ดงานแต่เช้าแต่ว่ามื้อนี้พี่พลอยจะขึ้นไลฟ์สองเวลานะคะ เดี๋ยวให้ FC นะคะถ้าเบิ่งคลิปพลอยนิสาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะปล่อยคลิปเร็วนะคะอย่างไรก็ตัวกันเบิ่งเด้อค่ะนะคะ พี่พลอยก็จะขึ้นนะคะมื้อนี้ว่างเนาะแล้วมื้ออื่นเช้าบ่ว่างค่ะนะคะปลาร้องจะขึ้นแทนนะคะ YouTube ก็ช่วยๆกันเด้อค่ะ FC นะคะ YouTube ช่วยๆกันประชาสัมพันธ์นะคะ เพลงซิงเกิลใหม่ของน้องหลาเนาะนะคะ EP นะคะ EP 10 นะคะ วันที่ 18 มกราคมก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ อยากให้ FC ทุกๆท่านนะคะ เริ่มเข้ากลุ่มเดี๋ยวพี่พลอยจิเว้าแล้วจิปล่อยคลิปเลยค่ะนะคะ เพราะว่า FC จะได้รู้เนาะนะคะ อยากให้ทยอยเข้ากลุ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอถึงมือแล้วนะคะ แอดธวัชชัยเพิ่นที่ยุ่งเด้อค่ะนะคะ ที่เข้ากลุ่มนั่นอยู่ให้ทยอยเข้าแต่ตอนนี้เลยเด้อเดี๋ยวพี่พลอยก็สิเริ่มทยอยแล้วค่ะนะคะ พี่พลอยกับบัตรพี่พลอยพี่พลอยก็จะเริ่มทยอยแล้วเนาะค่ะนะคะ ให้ FC ที่จองบัตรไว้นะคะ พี่พลอยอยากให้เริ่มเขาทยอยเข้ากลุ่มเนาะนะคะ เพราะว่าจังใดก็ช่วยน้องเด้อค่ะนะคะพี่ FC นะคะพี่พลอยนิสาแม่พลอยนิสานี่แหละ FC เนี่ยทุกๆท่านนะคะ บอกตรงๆเลยว่าสงสารน้องหลาจากใจนะคะ ที่ว่าเหตุการณ์นี้อย่างมันเกิดกับน้องหลาอยู่ตอนนี้นะคะเว้านะมันเว้าง่าย แต่ว่าทำนะมันทำยากทำที่บ่ถูกต้องนะมันยากอีหยังก็บ่มีสักอย่างหนึ่งมันจะไปถูกต้องจังใดไอ้พวกที่จ้องที่ว่าจะทำร้ายอยู่มันจ้องอยู่ค่ะนะคะบ่แม่นหรอกนะคะ เดี๋ยวมันจะลำบากกันอีกนะคะบอกแค่นี้อีหยังก็บ่มีใบอีหยังก็บ่มีสักอย่างหนึ่งแล้วคุณมาเฮ็ดจังซี่จะมาช่วยเหลือครอบครัวเขาช่วยเหลือแบบผิดๆมันก็บ่ถูกค่ะนะคะ ที่ว่าคุณเว้าออกมาว่าช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือครอบครัวเขา แค่เว้าออกมาแบบนี้ก็ผิดแล้ว นะคะ แค่เว้าออกมาแบบนี้ก็ผิดแล้วนะคะ ว่าจะช่วยเหลือครอบครัวเขาช่วยเหลือทำร้ายครอบครัวเขาน่ะแม่นอยู่นะคะ คุณทำร้ายครอบครัวเขาตอนนี้นะคะ ครอบครัวเขาทะเลาะกันพ่อแม่เขาครอบครัวเขาทะเลาะกันนะคะ เรื่องแบบนี้นะคะ คุณทำร้ายครอบครัวเขาชัดๆเลยนะคะบ่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ แค่คิดคุณก็ผิดแล้วนะคะ ใบอีหยังก็บ่มีสักอย่างใบอีหยังก็บ่มีสักอย่างสักอย่างหนึ่งก็บ่มีนะคะ เราที่นี่นะคะเราคุณที่มาเฮ็ดแบบนี้หากินแบบนี้มันบ่ถูกต้องเลยค่ะนะคะ เราก็บ่ต้องไปห้ามไผดอกนะคะ ว่าบ่ให้เว้าจังซั่นบ่ให้เว้าจังซี่นะคะ มันบ่ถูกต้องมันก็ต้องเว้านะคะถ้าเกิดเดี๋ยวเกิดเรื่องอีหยังขึ้นมาแล้วนะเฮ็ดจังไดล่ะ คุณรับผิดชอบครอบครัวเขาบ่ล่ะบ่รับค่ะนะคะ ตัวเองก็ยังเอาบ่รอดแล้วจะไปรับครอบครัวเขา คนเราเนี่ยจะหากินในผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์ในตัวน้องเขาตัวศิลปินนะคะ ไปหาผลประโยชน์กับเขานะคะ มันผิดถนัดแต่แค่คิดก็ผิดแล้วค่ะนะคะ นะคะ ใบอีหยังก็บ่มีสักอย่างหนึ่งที่มาเป็นศิลปินมีอีหยังสักอย่างหนึ่งนะคะ เราอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นที่ผู้ใหญ่นำนะผู้ใหญ่เว้าบ่ถืกผู้ใหญ่ให้คำแนะนำบ่ถืกนะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะ เออนะคะพยายามคิดอยู่นะคะ อีหยังก็บ่แม่นสักอย่างบ่มีสักอย่างอย่าพยายามไปคิดจังซั่นนะคะ แล้วก็อย่าไปเป่าหู FC นะคะ FC เพิ่นก็ฮู้แล้ว FC ฮู้ทุกอย่างเลยค่ะนะคะ FC ฮู้ทุกอย่างเลย แต่ว่าเขาสิเว้าหรือบ่เว้าบางครั้งเขาก็บอกว่า ผมพูดไม่ได้ครับ น้ำมันท่วมปากนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าน้ำมันท่วมปากว่าทั้งที่ FC ฮู้นะคะฮู้ก็ตั้งฮู้นะคะ แต่ว่าเขาก็เว้าบ่ได้แต่สำหรับพ่อนิสานี่พ่อนิสาบ่สนใจค่ะนะคะพ่อนิสานะคะ เอาน้องหลาเท่านั้นนะคะพ่อน้องหลาพ่อนิสาเอามาทั้งน้องหลาเท่านั้นนะคะ เพราะว่า FC ทุกคนตอนนี้นะคะ กลับมาหาน้องหลากันหลายแล้วนะคะมื้อนี้แอดตะวันใช้คือไลฟ์สดอยู่เนาะนะคะเพิ่นก็เว้าอย่างหลาย ๆ อย่าง FC คงเข้าใจเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวแอดตะวันใช้ลงนะคะป๋าร้องก็สิขึ้นนะคะ เดี๋ยวป๋าร้องลงเดี๋ยวพ่อนิสาก็สิขึ้นนะคะ แล้วที่นี่ก็ FC นะคะ ตอนนี้ YouTube หลาย ๆ ช่องก็ฝากเด้อค่ะนะคะ มีหลายช่องอยู่เนาะเหลือเดี๋ยวบอกกี่ช่องดอกนะคะ มีป๋าร้อง มีพ่อนิสาแม่ตุนะคะพ่ออองลีนะคะป๋าบางคนนะคะ ก็ยังอยู่กันทำนี่เนาะป๋าร้องกับเขามาตัวยนะคะป๋าร้องก็พูดชัดเจนนะคะ พูดถูกต้องแล้วนะคะ ที่ว่าเรารับรู้มานะคะ เรารับรู้นะ เรามีอย่างเราคุยกันอยู่กับหูนะคะอีอย่างนั้นก็อีอย่างนะคะ พวกเขาบ่มีผลประโยชน์ พวกเขาบ่มีผลประโยชน์อีหลีนะคะ บาทเดียวเขาบ่เอาของน้องค่ะนะคะ บอกตรงๆเลย ผลประโยชน์ก็ YouTube บ่มีสักช่องเลยนะคะYouTube ตัวอย่างเดียวนะคะ ช่องพ่อนิสา ช่องป๋าร้อง ช่องพ่อแม่ตูฟองลีนะคะ ช่องป๋าบางคนนะคะ ตัวยน้องด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะนะคะบ่เคยคิดเล็กคิดน้อยบ่เคยคิดจะมีผลประโยชน์ค่ะนะคะ เรา FC ทุกคนหูหมดเลยนะคะ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้นะคะบ่มีผลประโยชน์กับน้องนะคะบ่คิดว่าจะมีผลประโยชน์ทั้งน้องมีแต่เชียร์อย่างเดียวค่ะนะคะ FC นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วช่อง YouTube ทุกๆช่องเนาะพวกเราก็เหลือกันหน่อยๆเนาะตัวกันขายบัตรขายปีนะคะ ดึง FC นะคะพยายามเข้ากลุ่มกันนะคะ นี่แหละพวกเขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ บริสุทธิ์ใจบ่เพื่อผลประโยชน์ค่ะนะคะว่าพ่อนิสาเชียร์น้องมาปีที่2แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็จะอยู่คือเก่าอยู่กับน้องไปคือเก่าค่ะนะคะ FC นะคะบ่ไปใส่ค่ะนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวพี่พอก็จะทำคลิปแล้วพี่พอก็จะลงเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมื้อนี้พ่อจะขึ้นไลฟ์สักสองรอบเนาะนะคะถ้าบ่มีธุระอหย่างนี้คิดว่าดับบ่นามีนะคะที่แบ่งเวลามื้อนี้เนาะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นพี่พอไปเฮ็ดงานมื้ออื่นให้ปลาร้องขึ้นแต่เช้าค่ะนะคะพลอยบ่ได้ขึ้นเนาะเพราะว่าพลอยนัดลูกค้าไว้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้จะขึ้นไลฟ์สักสองครั้งนะคะ เดี๋ยวเวลาว่างนะคะจะขึ้นไลฟ์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะช่อง YouTube นะคะ มีเวลาตอนไหนถ้าใครบ่ไลฟ์ถ้าพวกเขาบ่ไลฟ์นะคะ มีเวลาตอนไหนขึ้นไลฟ์เลยค่ะนะคะ ถ้าช่องหนึ่งบ่ขึ้นนะคะ ลงแล้วนะคะถ้าช่องว่างพวกเราบ่ขึ้นนะคะ ขึ้นไลฟ์เลยค่ะ FC นะคะจีจักมือหนึงจักมือหนึงจักกี่เทือก็ได้นะคะจักกี่เทือก็ได้นะคะ มือหนึ่งจักกี่ครั้งก็ได้สองครั้งสามครั้งก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าพวกโตบ่ขึ้นนะเบิ่งก่อนนะคะ ว่าพวกโตขึ้นบ่น้องหลาขึ้นบ่หรือไข่บ่ขึ้นนะคะ พวกโตบ่ขึ้น YouTube ช่องที่ว่าเชียร์น้องหลาบ่ขึ้นนะคะ ขึ้นเลยค่ะนะคะ นะคะ ขึ้นเลยนะคะ ถ้าเวลาเขาช่องไหนขึ้นนะคะ ที่เขาเชียร์น้องหลาอยู่โตก็บ่ต้องขึ้นนะคะ โตก็ไปเบิ่งเขาก่อนนะคะ ไปช่วยกันขายบัตรขายปี้เนาะ เพราะช่องไหนลงแล้วนะคะ เพราะช่องแบบทุกช่องลงแล้วนะคะ ที่เชียร์น้องหลาเนาะ ถ้าอันไหนว่างขึ้นเลยค่ะนะคะ FC นะคะ มื้อหนึ่งจักรอบก็ได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าไปขึ้นสวนกันเนาะนะคะ อย่าไปขึ้นสวนกัน บางมื้อตอนเช้าๆนะคะ บางมื้อนะคะ ตอนเช้านะคะ พลอยก็จะมีเวลาสัก 15 นาที 20 นาทีนะคะ พลอยก็สิไลฟ์ไปเรื่อยๆนะ ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ไป ฮอด 10 โมงเช้าค่ะนะคะ ฮอด 10 โมงเช้าพลอยต้องลงเลยนะคะ แล้วที่นี่นะคะ อยากให้ป๋าร้องขึ้นต่อพลอยนิสาประมาณแบบว่า 10 โมงเช้าให้ป๋าร้องขึ้นต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าพลอยจะมีเวลาไลฟ์แค่ 15 นาที หรือว่า 20 นาทีเท่านั้นนะคะ FC นะคะ ว่าพลอยก็เฮ็ดงานนำเนาะนะคะ แต่ว่าพลอยก็บ่ไปไสดอกนะคะ ช่วยกันขายบัตรขายปี้ เดี๋ยววันที่ 18 ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันที่ 18 มกรานะคะ EP 10 น้องหลานะคะ ค่ะนะคะ แล้วซิงเกิลใหม่น้องหลาก็เดินทางไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เมื่อวานนี้น้องหลาฮ้องเพราะค่ะนะคะ เพลงช้างน้องหลาฮ้องได้ดีมากนะคะ เดี๋ยวก็มีซิงเกิลใหม่มาอีก ตามมาอีกนะคะ คอยฟังกันเด้อค่ะ FC นะคะ พ่อๆแม่ๆอย่าทิ้งอย่าปะน้องหลานะคะ นะคะ ช่วยกันสนับสนุนไปเนาะนะคะ พ่อๆแม่ๆนะคะ พอเห็น FC แล้วนะคะ FC หูตาสว่างหลายเนาะนะคะ บางคนเขาบ่เว้านะคะ แต่อย่าคิดว่าเขาบ่คิดเด้ เขาคิดอยู่นะคะ ว่าคุณคิดอะไรกันอยู่ คุณทำอะไรกันอยู่ แต่เขาบ่ปากซื่อๆนะคะ FC บอกแล้ว บ่ปากซื่อๆนะคะ มีเรื่องที่เว้าหลายๆ แต่ FC บอกบ่ขอเว้านะคะ บ่ขอเว้านะคะ แค่นี้โตก็ฮู้แล้วเนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวพลอยสิปล่อยคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ